ไปที่หัวนะครับ อันนี้นะครับมันจะมีแหวนอัดนะครับ แหวนอัดก็จะเป็นด้านข้างเรียบนะครับ ก็คือด้านข้างจะเป็นแบบเรียบนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับ มันจะมีร่องนะครับ ให้หันลงด้านล่างนะครับ แล้วแหวนเนี่ยบางตัวนะครับที่เรามีขายนะครับ บางตัวก็จะมีตัวหนังสือนะครับ บางตัวก็จะไม่มีตัวหนังสือ สกรีนมานะครับ มาปั๊มมานะครับ ตัวหนังสือเนี่ยก็คือให้หันขึ้นนะครับ โดยตามปกติแล้วต้องหันขึ้นนะครับ ตัวขีดให้หันลงนะครับ ถ้าไม่มีตัวหนังสือก็คือดูที่ขีดเอานะครับ เอาขีดให้หันลงนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของตัวแหวนอัดนะครับ ส่วนแหวนน้ำมันนะครับ จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะมีร่องน้ำมันนะครับ มันจะมี slope นะครับ slope เนี่ยเราเอาขึ้นด้านบนนะครับ ส่วนตัว เรียบเนี่ยให้หันลงด้านล่างนะครับ โอเค ใส่แหวนเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยว ผมก็จะใส่อีก2ตัว